วัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิดาพรเฮากวง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ วันนี้ ละครเรื่อง แย่งนางเอก วันนี้ฉันจะไปงานลิเก วันนี้ฉันจะไปจีบปลายฟ้า ฉันไม่ยอมดารวดีไม่ยอม ฉันจะไปเป็นนางเอกอยากสวย ฉันต้องสู้ให้มันได้ ฉันจะไปขี่ปลายฟ้า เอาแย่งมา ฉันนี้เตรียมตัวไปนาน สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ วันนี้ปลายฟ้าจะไปเป็นนางเอกลิเกค่ะ นายฟ้าสวยคนเดียวเท่านั้น ปลายฟ้าเสียงดี ค่ะ ไม่มีวันเอาไปไม่ได้หรอก คงไม่ได้เป็นนางเอก ปลายฟ้าสวยฟ้า <laughs> เดี๋ยววันนี้ปลายเนี่ย ตุ๊ดสวยมากตุ๊ดสีแดง วันนี้จะไปตบดารวดี ไปดูไปดีฝ่าจะไปงานลิเกแล้ว โอ๊ย ปลายฟ้าเนี่ยนะ จะไปงานยังไงเนี่ยรถก็ไม่มี แล้วใครจะเป็นนางเอกฉันต้องเป็นนางเอกให้ได้วันนี้ อีดาวดีนะ มันไปรถคันใหญ่แน่เลย มันไม่มาแล้วไฟฟ้า เอานี้ก่อนไฟฟ้าจะไปยังไงดีล่ะ นั้น อ๋อ ไปรถคันนี้ดีกว่า เจ็บไปหมดเลย โอ๊ยแม่เจ็บไปหมดแล้ว นายว่าไงดี ไงแม่เจ็บไปหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยเจ็บไปหมดเลยอะ ฮ่าคันไปหมดแล้ว เจ็บไปหมดเลยโอ๊ย ไม่ด้วยไม่ด้วย ไม่ด้วย ไม่ด้วย